ทุกคนวันนี้กับน้องสันนะคะ วันนี้น้องสันอ่ะ จะมาเล่นเกมนี้นะคะ สมอง ตัวไหน อันนี้เขาถามว่า ตัวไหนตัวใหญ่ที่สุด อ๋ออันนี้เฉลยให้เลย ทำยังไงให้ flower บาน อันนี้น้องสันรู้นะ โอ้ทุกคน แบบโอ้ my god แล้วก็ทำยังไงดี ทำยังไงทุกคนนี่เหรอ โอ้ทุกคนแบบ อ๋อ ตัวสอดอยู่ ตัวสอดอันไหนอยู่ใกล้นะฮะอยู่ใกล้ แล้วก็พิซซ่านี้มีกี่ชิ้น โห 1 2 3 4 5 6 7 8 9โหทุกคน โหทุกคนแบบ อะไรอ่ะ โอ้โห นี่อะไรทุกคนไม่รู้จริงๆ แล้วใครไม่รู้อ่ะ งานทุกคนเราสัตว์เล่นเกมใหม่แล้ว มันจะมีเกมเยอะมากทุกคนเห็นไหม นี่ทุกคนน้องสันชอบอันนี้มากน้องสันจะเล่นอันนี้ให้ทุกคนดูนะ โอเคทุกคนรอแล้วกัน โอ้ทุกคนจบแล้วนี่ โอ้โห เอา โอเคทุกคน มาเราจะเอาอันหนึ่งเราเล่นแล้วเลยเดี๋ยวเราจะเล่นด่านหนึ่งให้ดูนะด่านหนึ่งเราได้3 ดาวเลยนะคะ3 ดาวที่หัวเยอะมากๆเลย โอเคเดี๋ยวเราสันจะจุดแรกนะคะต้องเจอตรงนี้ กดอันนี้เป็นการเดินนะคะ กดอันนี้เป็นการกระโดด อันนี้มันทำอะไรไม่ได้ นี่นะคะ ก็แบบว่า ไม่ใช่มาทุกคนเดี๋ยวฉันจะได้ให้ดู น้องสันกลัวน้องสันกลัวโอ้ยมันจะหลบหลังตุ๊กอ้าว นี่ทุกคน มีความซาดิสมาก reset หรือเอาใหม่นะคะ โอเคทุกคนมา อุ้ยทุกคน อันนี้คือระเบิดนะคะระเบิดอู้เพราะว่าน้องซันเคยเล่นแล้วแล้วน้องซันก็เคยเห็นยูทูบเบอร์หนึ่งเล่น น้องซันจะบอกว่าน้องซันมีคลิปหน้าปกแล้วนะคะ ครั้งนี้ก็จะแบบว่า อัพคลิปหน้าปกเยอะๆนะมันก็จะมีหน้าปกแล้วน้องซันลืมหมอบมันมีหมอบด้วยหมอบก็คือกดตรงนี้นะคะหมอบตรงนี้ตรงนี้ อุ้ยปักเต็มหน้าเลย ด่านที่สองนะคะด่านที่สอง อันนี้นะคะก็จะเป็นระเบิดนิวเคลียร์ให้เรารีบหนี อ้าว เหี้ยแล้วเนี่ย โอ้ยเกือบทุกคนเกือบ เลยรู้ไหมเกือบแตก อุ้ยคนเกือบ เราต้องกระโดดโอ้ยโอ้ยเกือบอีกอ้าว เกือบไปแล้ว อะไรอะโอ้ค้างอีกแล้ว เขียนคนไม่ค้างแล้ว อันนี้นะทุกคนเอ้ยแตก ไม่แตกนะเราก็ต้องไปนั่งอันนี้นั่นเองนั่งยังไงวะเนี่ย นั่งไม่เป็นทุกคนกดปุ่มเลยกันนั่ง โอเคทุกคนนั้นน้องซันก็กระโดดไปเลย อ้ากูไม่ได้เก็บอีกหนึ่งดาวเลยอะโอ้ โอเคทุกคน มีภาคสองนี่ภาคสอง นี่ภาคสอง โอเคทุกคนมา กลับมาทุกคน อุ้ยเกือบอ้าว อ้าวหัวไปติดซะนั้น เอ้ย หัวไปติดซะงั้นแฮ่ เดี๋ยวคลิปต่อไปน้องซันจะเล่นเกม Henry Stickman แล้วไม่ต้องสงสัยนะคะ ว่าอะไรเพราะในนี้มีเกม Henry Stickman ด้วย ก็เดี๋ยวน้องซันเล่นต่อแล้วแหละ แต่น้องซัน ต้องไปเล่นเกม Henry Stickman ด้วยนั้นเดี๋ยวน้องซันเล่นต่อ แล้วแป๊บนึง ก็เหมือนเดิมนะมาเล่นใหม่ ซันขอเล่นใหม่แล้วกัน อุ้ยทุกคนน้องซัน อ้า หล่น โอ้โหหล่นแล้วมันแตกกระจุยกระจายเลย ถ้าจะรู้ว่าหล่นแล้วมันแตกกระจุยกระจายนะโอ้โหน่ากลัวจะจัดเลยวะ โอ้โหใบมีด ทุกคนน้องซันกลัว เฮ้ย ถ้าเราไม่ถูกมันก็จะไม่ระเบิดนะ หนึ่งสองอึ๊บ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 จะตุย เกือบตุย เกือบอีกแล้วอุ้ยน้องซันต้องก็อ๋อได้เองแต่ว่าได้ อะไรวะเนี่ย เรากลับมาที่จุดเดสมอลเล่อีกครั้งหนึ่ง เพื่อเราจะมาเอาชีวิตคืนนั่นเองมาดูกันว่าเราจะพลาดไหมพลาดไหมไม่พลาดไม่พลาดห้ามพลาดห้ามพลาดห้ามพลาด พลาดห้ามพลาดห้ามพลาดห้ามพลาด ห้ามห้ามพลาดห้าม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 เกือบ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 พลาดอุ้ย โอ้ยวันนี้เมียของฉันฝากไปซื้อแกงข้าวแกงหนึ่งข้าวแกง เราต้องไปซื้อได้ เอยว่าแต่ทำไมหน้าปากซอยมันเรียมเรียมขนาดนี้เนี่ย นี่หน้าปากซอยหรือแดนสวรรค์เนี่ย โอ้โห ดึงฉันไปยังชั้นดาวดึงเลยเหรอ โอ้เย่ พอดีร้านปิดนะคะ เอายี่ละปิด นั้น ร้านปิดฉันก็คงไปร้านเจ๊ใหม่แล้วล่ะ ร้านเจ๊ใหม่น่าจะถูกกว่า อุ้ย เมียเมียก๊อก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 เมียเมีย ว่าไง พี่รักเมื่อกี้ให้ผมไปซื้ออะไรนะครับ เออซื้อซีอิ๊วน้ำปลาผงชูรสผงซักฟอกแล้วก็สะพานอ่ะ โอ้โห ผมไม่มีตังค์ขนาดนั้นหรอกครับ ฉันบอกให้แกไปซื้อ โอเคได้ครับ โอเคไปกัน อ้ายจะแตก อุ้ยเกือบแตกเลยทุกคน เมียฝากให้ไปซื้อของจุกจิกมากมาย ทำไมฉันจำซื้อไม่ได้ ว่าแต่ทำไมการเป็นร้านหน้าปากซอยทำไมมันต้องยากกินขนาดนี้เนี่ย นี่ฉันทำผิดอะไรหรือเปล่า ฉันทำผิดอะไรหรือเปล่า โอ้ย โอ้ แรงต้านทานมันเหลือเชื่อมากๆเลย ไปกันเถอะ เออ ไปกันเถอะลูกบอลน้อย เออฉันได้เฉยเลย เออ ไปกันเลยร้านเจซีชัย เออพอดีซีอิ๊วหมดอะค่ะ อ้าวซีอิ๊วหมด ก็เล่นกับเพื่อนเท่านี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe บ๊ายบาย